รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับ National Pingtung University และสมาคม IEEE จัดการประชุมวิชาการนานาชาติด้านการจัดการเทคโนโลยีและวิศวกรรม IEEE TEMSCON-ASPAC 2025
วันที่ 14 กันยายน 2568 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับ National Pingtung University ประเทศไต้หวัน และสมาคม IEEE จัดการประชุมวิชาการนานาชาติด้านการจัดการเทคโนโลยีและวิศวกรรม IEEE Technology and Engineering Management Society Conference Asia Pacific 2025 IEEE TEMSCON-ASPAC 2025 ระหว่างวันที่ 13-16 กันยายน 2568 ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร สำหรับงาน IEEE TEMSCON-ASPAC 2025 จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ Achieving Competitiveness in the Age of AI and Big Data Analytics เนื่องด้วยปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมด้านวิศวกรรมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ประเทศต่างๆ ต้องปรับตัวเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI และการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data Analytics ที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาภาคอุตสาหกรรม การบริหารจัดการองค์กร และการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานความรู้ การจัดงานในครั้งนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีสำคัญในการยกระดับผลงานวิจัยด้านเทคโนโลยีและการจัดการวิศวกรรมของไทยสู่ระดับสากล ทั้งยังเป็นโอกาสในการเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างนักวิจัย องค์กร และภาคอุตสาหกรรม เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และการพัฒนาประเทศอย่างมั่นคงและยั่งยืน อาทิตยา ปกทานัง ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ